ทหารกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าใช้ชีวิตไม่ง่ายเลยต้องออกหาปลานะคะ
ទាមទារការ សរសើរ ក៏មិន ចង់បានធៀប គឺថា
ว่างจากการลาดตระเวนก็ไปขุดบังเกอร์พากันออกมาทอดแหหาปลาได้ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ
អាមេរិកលើ ស្នាម មាន តែមួយគត់គឺ កាតព្វកិច្ច ការពារ ជាតិ ពួកគេ ជា ទាហានជា កងទ័ពជា កម្លាំង ការពារ អាយុជីវិត របស់យើង
อีกคลิปหนึ่งก็ชวนกันไปหาปลาเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ยไปนั่งตกปลาอยู่ใต้สะพานก็ไม่รู้ว่าอาหารไม่เพียงพอ
ការគោរព ចំពោះ វីរភាពរបស់
หรือว่ามื้อนี้อยากจะกินเมนูปลาหรือเปล่าเนี่ยได้ปลามาก็ห้อยเป็นพวงเลยคุณผู้ชม แถมโชว์ด้วยนะ มาประมาณสัก 6-7 ตัวค่ะ ได้มาก็ถือว่าฝีมือเหมือนกันนะ เมนูปลาผ่านไปแล้วเปลี่ยนเมนูกันบ้างทหารกัมพูชาอยากจะแบบกินกบมั้ง ได้กบมาคุณผู้ชมคะไปดูลูกกบมาปรุงอาหาร แถมที่เหลือก็นำไปขายที่ตลาดสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยด้วย ออกจากฐานปฏิบัติการไปหากบแล้วหาปลาแล้วยังไม่เท่าไหร่ มาเจอกลุ่มนี้อ๋อดูมีความสุข
โอ้โหบึกบึนเลยนะเนี่ย
เห็นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะ
โชว์กล้ามนะ
นั่งล้อมวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันเต็มเลยค่ะ จัดเต็มเลย ถอดเสื้อโชว์ความเท่ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นด้วยนะ บอกว่าฉลองกันเพื่อชาติค่ะ
ขณะเดียวกันทหารกลุ่มนี้ยังลิ้มลองอาหารยอดฮิตด้วยคืออะไรดูสิเนี่ยนะอะไรนะอาหารยอดฮิต
เอ้ย ปลากระป๋องหรือเปล่า
ถูกต้องครับกินปลากระป๋องเปิดกินกันใต้บังเกอร์เนี่ยนะครับนี่นะครับขณะเดียวกันอีกคลิปหนึ่งนะก็เป็นเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
ថ្ងៃនេះ ជាតិមុន គេ ធ្វើបុណ្យ អ្វី ទៅណ
ทหารกัมพูชาทุบกระป๋องเครื่องดื่ม
បានជា ជីវិត របស់គេ
นำไปขาย หารายได้เสริมในช่วงปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ល្អ គ្រប់ សព្វបែបយ៉ាង ទាំងអស់ រី ឯខ្ញុំនេះ វិញ ទោះបីជា ខិតខំ ប្រឹងប្រែង ធ្វើ ទៅនឹង អំពើល្អ។
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทหารกัมพูชาก็ออกมาโพสต์รูปภาพยืนใส่หน้ากากกันพิษแล้วก็ระบุว่าแม้บอกว่าเช้านี้ไม่มีหมอกพิษแต่ก็ยังต้องใส่นะใส่เพื่อความปลอดภัยแถมยังโพสต์สนับสนุนเงินเป็นค่าเสบียงแบบฉ่ำๆอีกด้วยนะครับ